เริ่มตั้งแต่ขวานไม้ก่อนเลยนะครับ นี่ปุ๊บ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 นี่ มันก็จะ drop เป็นเพชรมานะครับ เห็นไหม เห็นไหม ขวานหินก็ drop เพชรนะครับ ขวานเหล็กก็ drop เพชรนะครับนี่ ขวานทองก็ drop เพชรนี่ เห็นไหม เลื่อยก็ drop เพชรนะครับ <laughs> อย่างเจ๋งอ่ะ เอ้ยสุดยอดทุกต้นเลยนะครับ
พัมพะระดำพัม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 พะดำพัมพัมพะดำพัมพัมพะดำพัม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 พะดำพัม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 
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กับทุกๆคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาทำการ เปลี่ยนไอเทมที่ drop อีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วผมก็ได้ทำไปนะ แต่ครั้งนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนนะครับจากสัตว์นะครับหรือว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยให้กลายเป็นพวกบล็อกต่างๆนะครับ แบบโดยปกติเนี่ยถ้าเราตีบล็อกไม้นะครับหรือว่าบล็อกดินเนี่ยเราก็จะได้ drop เป็นบล็อกนั้นๆใช่ไหมแต่วันนี้เราจะลองเปลี่ยนดูนะครับด้วยการ ใช้ระบบเดิมนะครับ นั่นก็คือระบบปลั๊กอินนะเราจะเปลี่ยนให้บล็อกไม้เนี่ยให้ drop เป็นหินก็ได้นะครับ หรือว่าจะ drop เป็นเพชรก็ได้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำเหมือนเดิมเลยนะครับ นั่นก็คือเข้าไปที่ระบบปลั๊กอินนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะไปเร็วเลยแล้วกันนะว่าจะทำคลิปไม่ยาวนะครับวันนี้ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดก็คลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ทำไว้อยู่นะ เมื่อเราเข้ามาในระบบปลั๊กอินแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ มันจะมีคำว่าปลั๊กอินที่ดาวน์โหลดนะ เราก็อยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนไปเป็นสิ่งมีชีวิตนะ ให้เราคลิกตรงบล็อกตรงนี้เลยนะครับ แล้วกดเพิ่มนะครับ แล้วก็กดสร้างตรงนี้นะครับ เราก็แก้ไขนะครับ โอเคนะครับ เราก็เลือกบล็อกที่เราอยากจะแก้ไขนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ไม้ป่าปกตินะ ก็จะใช้บล็อกไม้ตัวนี้นะครับ กดยืนยันนะครับ โมเดลมันก็จะกลายเป็นบล็อกแบบปกติเลยนะครับ เรามาที่ลักษณะตรงนี้เหมือนเดิมนะครับนี่ มันก็จะบอกลักษณะพื้นฐานของบล็อกตัวนี้นะครับ ต่อต้านระเบิดความแข็งแรงนะครับ หรือว่าความสว่างนะ ความสว่างผมก็เคยทำไปนะ เคยไปดูคลิปเก่าๆผมไหม ที่ผมทำคลิป บล็อกที่บล็อกเรืองแสงได้อะลองกลับไปดูคลิปเก่าๆผมนะครับ ก็ทำจากตรงนี้แหละนะครับ เราไปที่ drop block นะครับ เห็นไหมมันจะมีคำว่า drop block อยู่เนี่ย เราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวนี้ลบตัวนี้ออกก่อนปุ๊บเรากดเพิ่มตัวนี้อีกทีหนึ่ง เราก็เลือกเอาเลยนะครับว่าเราจะให้บล็อกไม้ตัวนี้ drop อะไรนะครับ ผมก็จะให้เขา drop เป็นเพชรนะ <laughs> โอเคเราก็เลือกเพชรเลยนะครับ ไหนเอ่ย นี่นะครับยืนยันนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะครับนี่บันทึกแล้วกลับนี่กดติ๊กเพิ่มตรงนี้อีกทีหนึ่ง กดเพิ่มนะครับนี่แล้วกดเข้าสู่เกมตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว ผมก็จะลองใช้เครื่องมือตีบล็อกไม้ดูนะครับ ปรับเป็นแบบการเล่นนะครับผมจะใช้ขวานทุกรูปแบบเลยนะ เริ่มตั้งแต่ขวานไม้ก่อนเลยนะครับนี่ปุ๊บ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 นี่ มันก็จะ drop เป็นเพชรมานะครับเห็นไหม เห็นไหม ขวานหินก็ drop เพชรนะครับขวานเหล็กก็ drop เพชรนะครับนี่ ขวานทองก็ drop เพชรนี่ เห็นไหม เลื่อยก็ drop เพชรนะครับ <laughs> อย่างเจ๋งอ่ะ ว้าว สุดยอดทุกต้นเลยนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนบล็อกให้ drop เป็นอย่างอื่นนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้นะครับด้วยระบบปลั๊กอินนะ ถ้าใครอยากจะแก้ไขให้ไป drop อย่างอื่นนะครับก็เข้าไปที่เดิมนะครับแล้วก็ไปแก้ไขเอาเนาะว่าจะให้เขา drop เป็นอะไรนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาเร็วไปเร็วอีกแล้วนะ <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ